ผมจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ บ่อปลาคราฟของเรานะครับ ลูกๆแล้วก็จะอยู่ในบริเวณนี้ มาเลยมากุ๊ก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  เขาจะยิงนะฮะเพราะเขาอิ่ม เรียกเป็นไก่เลย มานี่เร็ว นี่นะฮะ ของเราก็จะมี บริเวณบ่อก็จะมีน้ำตกให้เขาด้วยนี่ นะครับมีน้ำตก ให้เขามาเล่นน้ำแล้วก็มี พวก ตบชวาพวกเนี้ยเข้ามา เล่นได้อะไรได้ ไปดูตรงนู้นดีกว่า ตอนนี้ก็เวลาประมาณสักสี่โมง กว่าๆแล้ว ก็จะ แดดร่มเริ่มเริ่มจะแดดจะเบาแล้ว มาลูกมาเร็วเร็วเร็ว กุ๊ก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  นี่นะ นี่ตอนนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นี่ เร็ว มาเล่นกล้องหน่อยเร็ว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  เล่นกล้องหน่อยมาลูกมา เล่นกล้องหน่อยเร็วเร็ว โอ้ ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณกี่ตัวนะ สิบสิบตัวนะครับจะมีตัวสีดำด้วยที่จะมองไม่ค่อยเห็น ก็มีอยู่ประมาณสิบตัวตอนนี้ เขาก็จะ ยิงยิงหน่อยพอเขาอิ่มแล้ว ถ้าอิ่มปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่มาสนใจหรอก เพิ่งให้อาหารเข้าไป มาเร็ว พอดีเพิ่ง เพิ่งจะล้างกองไปเมื่อวาน นี่น้ำก็ยังไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าสักวันสองวันเนี้ยก็จะใสปิ้งเลย อันนี้ก็ในระหว่างที่ช่วงนี้ก็ โควิดระบาดเนาะ ที่จะไปไหนกัน ไปไหนก็ไม่สะดวกอย่างผมก็จะอยู่กันนี่แหละ อยู่กับปลาคาร์ฟบ้างอยู่กับสวนทุเรียนบ้างอะไรบ้างอยู่กับไก่อยู่กับอะไรอยู่เงี้ย ข้างนอกก็จะเป็นที่ว่าเป็นสวนนะฮะนี่จะเป็นบ่อปลาของเรา นี่ก็เป็นมีโต๊ะมีอะไรพักผ่อนหย่อนใจ โอเค อันนี้เร็ว เขา ค่อนข้างจะหยิ่งมากเลยนะฮะ อืม ตกเรา นี่มาแล้วนี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเร็ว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  โอ้ ทำมันหยิ่งทำมันหยิ่งโอเค